เอ้ยบาทเดียว เอาลีกลีกลีกลงลีกลงเร็วๆ
Oh my
แหเดียวก็พอกิน เอามองขึ้นมาน้ำบาทนี่
รุดเอาแหละสร้างมัน
รุดออกแล้วตัวรุด
ตัวน้อยน้อยเอาเดี๋ยวกดตัวน้อยออก
เอาไว้ขึ้นไว้
กะละมังมาเด้อแก้ว
โอ้บ่ได้มองปลาซิวมาใส่ปลาซิวน้ำเว้ย
คือบเอามา <laughs> นั่นอยู่ห้องน่ะหลายแห้งปลาซิว
เอาไว้ให้ปลาคอกินแม่ปลาซิว
แผนกแผนกถือกะละมังปลานี่สงสัยสิวิ่งแล้วได้นี่
โอ้ ปลา ปลาเข็งคือตัวใหญ่เหรอวะ
ปลาเข็งได้มาเนี่ยโยนลงนี่เบิดได้เก่ง
ปลาอัน
ปลาเค็งหน้านี่ละ
ปลาเข็งหน้ามันกินหัว
แม่นบ่
ซื้อเอาซื้อมาซื้อน้ำลุงเป่าเด้ไปปล่อยเลี้ยงอยู่เฮือนนั่นก็เอาเอาขึ้นอยู่เฮือนมาปล่อยลงนี่
อาหาร มันกินหัวอาหาร เดี๋ยวสันตัวนี้ลงไปก่อนนี่
คุณ
สันตัวนี้ลงไปก่อน
ถ้าคุณ
อีหยังคือพันดุมอุ้มบักหน่อยไว้รุ่นเลย
ปุ่นโอ้ย กูอยากลงไปถ่ายคลิปใกล้ๆเด้บักหน่อยนั้น
กูมองกูมองก็มา เอ้า กูมองก็มาพ่อละกูอะ
พอแล้วมันว่านั้น
แต่กูนะ
แหหนึ่งกับ
กูก็มาโหลด
หม่องหนึ่งก็เป็นตะเลี่ยงไว้กินอยู่ได้ละพี่น้องนี่ อยากยามใดก็มาเอาไปกิน
เดี๋ยวมันออกก่อน
โดนปล่อยเนาะ
เออตัวน้อยปลดไปตัวไหนว่าจำฟ้ามือเอาออกไป
ว่าว่าสิบ่ซื้อขี้ต้มแล้วมัน
ฝ่าปีเดียว
เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ซื้อขี้ตมพะยาเอ้ย มากินปลาแหม่เบิ่งหน้ามันพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ตัวตัวนี้ปล่อยใช่ไหม
คน คนงามเฮ็ดจังได
ตัวนี้
เอ้ย
คนงาม
หน่อยเอ้ยมันว่ามันสิบ่ถือขี้ตมมันว่ามากินปลา
ว้ายเว้นถือหม้ออยู่เนาะโอ้ยตายแล้วตัวนั้นเอ้ย
ตายแล้วตัวนั้นเอาขึ้นมาเลยเด้อลูก
ตายกันยังไงบุนี่
ตัวนี้ปล่อยออก
ตัวหน่อยปล่อยไปก่อน
นี่โยนลงฟังพี่ไหมคือไปโยนลงฟังน้ำหน่อยไหม
บ่ค่อยมี ว่าวินคือไปยืนหมอเถอะว่างคูด้วยไป
เออโอ้ย
ตัวใหญ่อยู่ได้เนาะถือว่าใหญ่อยู่ดอกเว้ยปลาเอาขึ้นมาจากหลองบักผาวนี่
เออ ว่าได้รุ่นเอื้อเอื้อเลยบ่สมมัดฝ่าว่าว่าซั่น
เดียวจบเดียวจบ
เอาลงอยู่ว่าตัวนี้
ว่าตัวนี้ไว้นี่ โคตรห่วย
ไอ้ซ้ำนี่ว่าเป็นหยังล่ะ จะกินบ่เบิด
บ่ได้จอบบ่อนเลย
เอาอาแต่บ่มีคนมา มีคนมาค่อยเอาใหม่ก็ได้
อืม
อืม
ถ้าเพิ่นมายังเอาไหม
ตัวใด
ซ้ำนี่ก็คักแล้วล่ะ
ตัวใดมันน้อยเอาลงไป
โอ้บ่คือตัวนี้
พี่พี่กันลงทั้งพี่
พูดเอานะที่
พี่มันบักหน่อยมันก็พอแห้งอยู่ดิ
โอ้
ไอเตเล่นน้ำบ่ทันอิ่มเลย
ขาดบ่เลยละมอง
ว่าครับมันไอแห้งก็ปล่อยลงเกินเด้อ ในหมองก็ว่ามันสิปลดว่าซั่นแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
ว่างเพิ่นกับเอามาหน่อยเพิ่นรู้ปานนั้นนี้
มันดูถูกเฮาว่าปลาเฮาหน่อยได้บักหน่อยนี่ <laughs> มันสิคิดว่าคือปลาอายเพิ่นนะ
โอ้ยเขาว่า เขาว่าแปดเส้นมันใหญ่เนาะหน่อยเนาะโอ้ยมองแปดเส้นมันก็คือว่าโตงามแล้วล่ะ
เนี่ยมีแต่ปลานิลหน่อยไว้อยู่หั่นไปแก้วยกไป นี่เอาไปปลดอยู่เถียงพุ่นล่ะ
เออไปปลด วาย
มึงคือบ่เอาบ้องประคอมาแน่หน่อย
โอ้ย
ปลาดุกคือบ่ถือกว่ะ
ปลาดุกซูนอยู่ในแหงหั่น
บ่
นี่เอาปลาดุกมาปล่อยพร้อมบ่
มันขึ้นมาอยู่บ่
ปลาดุกหน้านี่ล่ะ
ปลาดุกหน้าถือกลีถือกหยังก็เอามาลงสาเบิดล่ะ
ส่วนประกอบนั่นสิซ้ำหลักนี่แหละ
อืม
อุ้ยสำลักใส่
นี่
อู้ขาดไปเลย
จีกออกโลด
มองแรงออกเลย
ห่วยขึ้นแนวได้เลย
ไปลูก
ถือหมวกมาแน่
ถ้าฮับน้ำอายหน่อยแน่น่ะ
เฮ้ย มีแห้งเลยได้ลงน้ำไปนี่
เต้ถ้าฮับมองนะอีมาฮับทั้งที
เราบอกเกมมันบ่ค่อยเกลือมันบ่มีเวลามัน
บักทีดมันอยู่ไสบุนี่เฟซไปเอิ่นมันอยู่ มาบ่บุ
บ่มันก็บ่แคบอะซ้ำเก่าที่เราปลาปลากระเด็ก
บ่อยู่ในร่องบักพร้าวตอนนั้นมันก็คือจังมันก็แดงอยู่เลยบาดนี้เอามาลงสาแล้วว่าใหญ่ขึ้น
ปล่อยลูกปลาเปล่าเพิ่นไม่กินหัวอาหารปานใด
อืม
ไปทางงานไหนก็บ่ค่อย
ครับ
มีแนว
เบิ่งออก
ไป
เอ้ย
อันบ่ปนินถือขึ้นมาแต่ต้นหน่อย
อืม
โอ้ยมันเล่นน้ำบ่ช่วงแต่
ๆนี่หลาย
อืม
เด้
ว้าย
เห็นอีกสิล่ะไปลงสาเจ้าต่อสิล่ะ
เล่น เล่น เล่นน้ำบ่สวง
เอาแม่บาดนี้เก้า
โบดแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหมอหอยก่อน
ใครมันหมด
ไข่เรียบปาก
แผนกแผนกก้อยปลา
เออนี่
คือบ่น้อว่ามันวิ่งหรือบ่น้อนี่เนาะ
บอกก็สิก้อยเองดอกให้เราจับไอ้
บ่ เออ
มดแดงนี่บ่ทมดแดง
ห้อยมดแดงกับแววอยู่ห้องพุ่นแหล้วเนาะ
อยู่อยู่กง
นี่เสียง
เออ กูขั้วสนิมันจะเป็นหยังบ่ไหวซื้อดอก
มันสิยากเจ้า
มาผากซื้อหยังกูหยัง
ก็มีเหล็กโอ้ผูกยาก
มันได้ย่าง
สุกแล้วมั้งตัวนั้นเต้เอาขึ้นมามันสิไหม้แล้ว
ย่างให้มักนิดหน่อยได้เดือนนี่ส่วนมันมากินปลานี่ข้อยสิว่ากูตัวมันอีก
เป็นเนี่ยมาใส่
ด้วยบ่
อืม
ห่วยแม่นใหม่แล้ววะเอาบ้านแล้วบ่
จาน ไป
ไหม้แล้วปลานิ่นกับโตกำลังงามอยู่นี่ ตัวละสี่ขีดอยู่บ่จักนี่
กินบ่เหลือ
โอ้ยแผนกกดปลาความรู้สึกสาแห้งสิได้กินบ่น้อนี่เนาะ
มันบ่เกี่ยวกันเด้อกูตำบักม่วงกินได้ยัง
เด็กอยู่บ่ล่ะ
แน่น่ะ
เต้เอากะละมัง
ปลามันแนมหน้าเขา
พี่พี่เอาสิ
กูบ่เอาให้มันกินหรอก
วาย
มึงมัดไว้สูงโพด
จะได้สั่น
โอ้ย จะเป็นเฮ็ดลำบากเจ้าของเนาะ
ว่าซะอีกบ่จะต้มไปยังละมั้ง
เด้อละตะปู
เบิ่งยับไปพุ่นเบิ่งแม่สินั่ง
เอา
ว่าแม่นกูเฮ็ดไว้หลายอยู่
ถ่ายคลิป
สั่นสั่นก็จะกอถึงวะ
เอา
ว่าขายมาให้แล้ว
เอาคืนก่อน
อีกออกรถ
พี่
เอาแต่หัวมันใส่ต้มกับอันนั้น
พี่เอาก็อันแนวใส่
ว่านั้น
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันแซ่บ
น้ำมาในลูกเอาไปคืน
แก้วแก้ว
เอาไปคืนนะ
แก้วอันนั้นกีด้วยนะแก้ว
ย่านบ่เบิดว่าเดี๋ยว
ฮะ
พอขี่บังว่าคอย
เออปวดกีนะนะ
โอ้
อ๋อคือข้อ
เฮ็ดหลายอย่างให้ดอกมัน
ตัวอยู่ว่ากินมึง
บ่ให้พอแล้วขว
นี่เหนียวเอาตัวใหญ่
ก้อยดอก
เอาไว้เนี่ย
บ่เอาตัวใหญ่นี่
มาไกลบ้านเขาก็ไว้เมียกินน้ำแหน่จักโต
บ่บ่
อีตายก่อนดิ
เออเปล่าปวด
นอนเมียแล้วจังมาสวยนะ
ตัวนี้หน่อยไหม
ไปหันใส่นี่อยู่
โอ้ยก็ธรรมดาแล้วเว้ย
ขาขายเนี่ยคอยสีอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวหน่อยมองปวดจังเลยเลย
ตัวนี้ว่ามึงอยาก
บ่
โอ้ยขาด
เป็นตาขาดแท้
ขาดเบิดเลย
มองดังนี่จักบาทละหน่อยนี่
ขาดเบิดเลย
ใส่เทื่อเดียวเท่านั้นแล้วนี่
คือ
เอาทีมไว้หนีรอด
จนผุเลยเว้ย
วาย
กินไว้นี่ว่าได้ดิ
ที่มันนี้บ่ได้
มันอยู่ทางใดวะ
เออ
เอาปลาเข็งไงก็มีตัวนี้
มีหยังว่าเจ้าวานปลาเข็งเหลี่ยมคนนี้เดียว
ก็มาอย่างชั่วปล่อย
นั่นล่ะแนวมันแสบ
เจ้ากับปลาเข็งเหลี่ยมเหรอวะ
ปิ้งไว้ให้ไม่อ้วน
โอ้ย
ตายเขา
โอ้ย ดึงออกมาก็ขาดปดปดรถแม่หน่อย
ยังว่าจับเหี้ยงอะไรยังวะมองเพิ่น
อย่าไปเลยทำปลาเค็ง
ใกล้ดอกเบอร์เงินซื้อ
เฮ็ดโหลดบ่แม่นมองกันเนาะ
โน้ย
โอ้ยถือหมูของแท้นี่ว่าได้กินเด้นี่มองเพิ่น
มองไป มองไป
มองผู้ใหญ่
มองพ่อใหญ่นี่เพิ่นลง YouTube เลยนี่ <laughs> ได้ยินฮอดหูเพิ่นใหญ่ได้อมึง
เดี๋ยว
แต่พ่อใหญ่เป็นแฟนครับหลงเวียนหาของ กูก็สิเวียนน้ำมึงคือกันเด้นี่ดึงเลย
อันนี้บ่ปลดเอาเว้ยมึงไปปลดเอาอีกเด้อ
ปลาอันนี้ก็ขายง่ายได้เพิ่นว่า ถ้าสมมุติว่าเลี้ยงขายนะ อันนี้ปลานี่ตะเพียนนี่
ปลาตะเพียน
เออเพิ่นขายโลหกสิบบาทฟาร์มพี่สมยศน่ะขายดีบ้านเฮาเอาพุ่นละสองสามโลแล้วว่าปลาก้อยปลานิ่นก็หกสิบเจ็ดสิบ
ปลานิ่นดิบัด ปลานิ่นต้องแพงกว่าตะเพียน
ปลานิลโลแปดสิบ
แปดสิบอยู่ตลาด
ปลาธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์คือกัน
อืม
คือกัน
เป็นปลาตลาดราคาส่ำกันอยู่บ่
เออตลาดถือกว่าอยู่มันบ่แซ่บ
บ่น่าเพิ่นสิขายโลแปดสิบเพิ่นไปตึกอยู่อั่นห้วย
ปลาธรรมศาสตร์
อยู่หนอง หนองแหวงมันน่ะปลานิลสองตัวแล้ววะ
แซ่บกว่า
แล้วเกลือมันไหมพี่
โอ้ย
อ้าวลงไปหยุ่งอีกแล้วนะ
เบิดปัญญาสิปลดแล้วบัด
เบิดเป็นอ่ะ
กดเปล่าเลยก็ซูมถิ่มเลยบัดบ่มีค่าเลย
มึงบอกว่ามันปลิวลงรถเลย
บ่มีค่าเลยเด้เนี่ย
เออ ตัวพอเฒ่าเอามิวปมองปิวลงรถ
โอ้ยตายแล้วมึง
ไปเรียนเฮียงกัน
กูเป็นตาสู้หมองอะมึงบ่น้อเนาะสิว่าอยู่แล้วเนาะ
ได้เพิ่นสู้มาให้ใส่สองเทื่อขาดสิหมดเลยเย็น
เขาใส่เป็นจักเขาได้ปีวะมึงใส่ปีเดียว
เออเพิ่นสู้ซื้อมาให้เพิ่นซื้อสี่เส้นเครื่องกับห้าเส้นใส่สองเทื่อได้ปลาอยู่ดอก10โลปลาน่ะได้แล้วละ10โลปลาน่ะ
คุ้มแล้วล่ะ
ขาดเบิดขาดย้อนมันถือนี่ค่อยดึงเลยปวดปวดปวดเอาเลย
โอ้ย
ปวดออกแล้วตัวใดอันนี้ก็
ตัวใหญ่ก็เอาไว้เฮ็ดกิน
ตัวหยังใส่กะละมัง
ตัวใดอัน
โอ้ย
ตัวใดบ่นี่ตัวนี้บ่คืน
เออ เอามา ตัวนี้เอาไปเฮ็ดกิน
ขึ้นมาสดๆ
แต่ยังอีกอยู่ตัวหนึ่ง
แซ่บขนาดแล้ว
โอ้ไข่ปลาไข่
ปลาไข่บ่พ่อใหญ่หมี โอ้นะ
ใครตัวมันเฮ็ดเถียงล่ะ
โอ้เจ้ากระจกออกแน่พ่อใหญ่เอ้ย
เตียง แต่เตียงใหญ่ๆเดี๋ยวเอาทรายมาทางนี้เด้อ
ดีแต่
อื้อหือ
โอ้น้ำมันมันยาถิ่มเลย
ดึงว่ามันขาดหมดแล้ว
แล้วบีเอาออกเนี่ยหน่อยผมแห้งให้บี
สิเห็น
เอาไปเลย
อืมกินได้บ่
กินได้
ไข่อยู่
เนี่ยจะเอาใส่ปลานินไปไปใส่บ่ครับ
ไข่แต่มีพ่อครัวประจำตัวนี่แหละ
นั่นแหละ
ก็ได้เฮ็ด
เนี่ยตัวปวดสันสองตัว
อยู่กิน
โอ้ก็สิเฮ็ดหลายเนี่ย
ปวดบ่ได้
เฮ็ดโลนหาหมู่เพิ่นมานำก้น
กินไหมพี่
ไผล่ะสิมา
ลุงหยองนั่นเด้พี่ใหญ่ไทยเด้
สูงเลยบ่
ตอนนั้นจักไปอยู่ไสดอก
ปวดมันน่ะ
จัก
จะมันแจใดบัดนี้
พ่อน้ำเต้ายอง
แม่แสนพ่อแหนนก็ไปขุนหารไปศรีสะเกษพุ่น
ไผล่ะ
แต่นั่นอัน
บ่แน่น
สูงขึ้นมากัน
อืม เป็นจั่งใดล่ะลูกแซ่บบ่เนื้อมัน
ใช่เลย
อืมมันสดสดเนาะ
มันไม่แจวมาบ่
บ่สิเฮ็ดเฮ็ดข้าวเอาข้าวเดียวก็ได้ตั่ว。